I trained myself for this on Bermuda. I've done this a thousand.
First blood.
เหี้ยโดนเกรียน ข้างบน
Double kill.
พี่ระวังนะพี่ มันจะช่วยกันดักพี่
Double kill.
Look at me go. I'm not the old me no more.
First blood. Double kill.
147 ภาพ แต่ละภาพที่มาจัดแสดงนอกจากจะเป็นภาพที่ ภาพแล้ว ในที่ส่งพบเห็นสิ่งต่างๆ ของภาพถ่าย
Double kill.
โห ทำไมมันเหลี่ยมจังวะ เหลี่ยมว่ะ
First blood. Double kill.
มึงมาตอนไหนอ่ะกูถามก่อน
Look at me go. I'm not the old me no more.
อะไรนะ อะไรนะพี่ พี่ทำไมพี่เสียงเบาจัง พี่ผมดูช่องพี่ตลอดนะเว้ย ผมดูช่องพี่ตลอดเลย แต่ผมโดนแบนผมไม่สามารถดู TikTok ได้ เนี่ยโดนเกลียนว่ะ ทำไมต้องเป็นผมคนเดียววะพี่ที่โดนเกลียน พี่ช่วยผมหน่อย พี่ช่วยผมด้วยโอ้โห
First blood.
ได้แล้ว พี่ทำไมเสียงพี่ดังจัง พี่เป็นสายสไนเหรอพี่
Double kill.
พี่อายุเท่าไหร่20เอง ทำไมเพื่อนมันล้มบ่อยจังวะพี่
Ace.
ไม่ไหวว่ะ ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ ผมไม่ค่อยถนัดกับคนเลี้ยงแดงไงพี่ผมเคยขึ้นเลี้ยงแดงไงผีก็จริงแหละ เออ ทำไมช่วงนี้ลืมฝีมือไปวะ ปรับมันเป็นพี่ ตั้งค่าปรับ แบบ ไอ้ปุ่มปรับโคตรโหด โหพี่ พี่มีแฟนแล้วเหรอวะ ผมเห็นในเฟซนะพี่ เอ้า
First.
พี่มันจะเกรียน เกรียนเหรอ
Double kill.
อะไรยังพี่ โอ้โหทำไมมันลุมกันวะเนี่ย
Triple kill.
ฮะใครเด็กน้อยพูดเหรอพี่ลูกของพี่เองเหรอ อ๋อ พี่แต่งงานแล้วเหรอวะเนี่ย
Time to get some pizza and regroup.
โอ้โห ไม่ค่อยทันว่ะ ตอนนั้นผมอยู่กรุงผมยังไม่ได้เล่นฟรีไฟ โอ้โห แงแงตายอยู่แล้วแหละ พี่พี่ได้ซองพี่ได้ซองหิมะถาวรเหรอพี่
ใช่ใช่ถูกต้อง
โอ้โหทำไมดวงดีจังวะซองหิมะคุณอยากได้ หลายคนเลยนะพี่
เอาละ
ความจริงแล้วผมเติมให้เป็นแต่ว่าผมไม่มีอุปกรณ์เติม
บวกเล่นวะบวกเล่นวะ
ไปพี่ไปข้างบน
โอ้มัน
โอ้ยแม่โอ้ยแม่
First blood.
โหฉันตั้งโวบัง เปิด
มาเจอสี่ขึ้นฝั่งไปเลย เรียบร้อย
ใครเสียง บุก พี่เรา
Double kill.
ทำพี่กูเหรอฮะ เป็นล้อเลียน พี่จะซื้อพี่จะเล่นสไนใช่ไหม
ถูกต้อง
พี่เล่นแต่ผมไม่เล่นสไนนะพี่ผมไม่ค่อยถนัด ผมไม่ค่อยแบบ ผมไม่ค่อยล็อกเป้า ผมเล่น
เล่น
แฮกเกอร์ผมหาเก่ง
กล้าไปไหน
ผมจะลองใช้วูแฮกเกอร์ กับรอดอะบุกฐานศัตรูอีก โอ้โหก็ว่าอยู่ทำไมเลือกสไน มาเล่นที่นี่เอง ตรงนี้เหมาะสไนเลยนะพี่พี่จะทำคลิปอีกแล้วเหรอ
ถูกต้องถูกต้องอย่าลืมไปกดไลค์พี่นะ
โหพี่เล่นตั้งแต่สมัยก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่ ทำไมแต่ก่อนพี่ลงคลิปเก่ากับแบ
First blood.
บพวกนกเขาใหญ่อะพี่
พี่ทำคลิปได้ปีเดียวเอง
ไอ้เหี้ยผมโดนเกลียน โทษทีนะพี่ผมขอเปิดโคโน่ ตะกี้ผมโดน พี่ผมเป็นคนฝาร้านเหรอพี่
Double kill.
ฮะ ตัวนั้นมันตายตั้งแต่เมื่อไหร่ โหเอ็กกันเต็มที่เลย
That helped me work up my appetite.
เขาได้ยินเสียงเกมนะพี่
Mukbang time!